ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ข้อสอบวิทย์เข้าม.4 นะ แนวข้อสอบชุดที่2เรามาดูกันค่ะ เวลาทำข้อสอบวิทยาศาสตร์ที่เป็นข้อสอบเข้านักเรียนต้องดูว่า เรื่อง ข้อนี้เป็นเรื่องอะไร เพราะว่าเนื้อหาของข้อสอบที่ใช้ในการสอบเข้าเนี่ย จะมีตั้งแต่ม.1 ม.2 แล้วก็ม.3 อาจจะเพิ่มเติมม.ปลายไปนิดนึงนะ คราวนี้ก็ลองมาดู ข้อนี้ครับ ข้อ1 เขาบอกว่าภาพจากกล้องจุลทรรศน์ชนิดใดไม่ เห็นคำว่าไม่ วงกลมไว้ ไม่สามารถใช้ตารับภาพได้โดยตรง คือใช้ตามองผ่านกล้องแล้วไม่เห็นเป็นภาพอะ ถ้าเป็นกล้องจุลทรรศน์ใช้แสงแบบธรรมดา อันเนี้ยเห็นเป็นภาพ กล้องจุลทรรศน์ใช้แสงแบบสเตอริโออย่างนี้ก็เห็นเป็นภาพ แต่ถ้าเป็นกล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนอันนี้มันเล็กมากนะ นักเรียน อันนี้มองไม่เห็น กล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนแบบส่องกลาดก็มองไม่เห็น เพราะฉะนั้นเขาถามมองไม่เห็นด้วยตา โดยตรงก็คือ ข้อควายกับงองูตรงกับข้อ3อันนี้เป็นเรื่องของการใช้กล้องจุลทรรศน์ พอมาข้อ2 เขาบอกว่าไซยาโนแบคทีเรียไม่มีโครงสร้างใดต่อไปนี้ อันนี้เป็นเรื่องอะไร เรื่องเซลล์ ต่อจากการใช้กล้องก็เป็นเรื่องเซลล์หน่วยย่อยที่เล็กที่สุดของสิ่งมีชีวิตส่วนประกอบภายในเซลล์ คราวนี้เขาถามว่าโครงสร้างที่ไม่มีในไซยาโนแบคทีเรีย ไซยาโนแบคทีเรียคือแบคทีเรีย ประเภทเดียวกับสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินน่ะ คือเขาไม่มีเยื่อหุ้มนิวเคลียสครับ อันเนี้ยเขาไม่มี และเขาไม่มีไมโครทูบูล อันนี้ก็คือพบในสัตว์ อันนี้มันเป็นแบคทีเรีย อันนี้นะไม่มี ขอไข่กับงองูตอบข้อ2ค่ะ พอมาข้อ3ข้อ4 อันนี้เป็นเรื่องอะไรเรียน เห็นรูปนี้แล้วบอกได้เลยว่าเป็นเรื่องของระบบภายในร่างกายมนุษย์ ระบบจากรูปนี้ก็คือเป็นระบบย่อยอาหาร จากรูปเนี่ย รูปที่1นี่คืออะไร รูปที่1ก็คือปาก ตรงนี้นะ ปาก รูปที่2นี่ก็ตับ รูปที่3นี่ก็คือกระเพาะอาหาร กระเพาะอาหาร รูปที่4จะเป็นตับอ่อน รูปที่5นี่จะเป็นลำไส้ใหญ่ รูปที่6ก็เป็นลำไส้เล็ก โครงสร้างใดที่มีการสร้างเอนไซม์สำหรับย่อยโปรตีน โปรตีนถูกย่อย นักเรียนรู้ว่าสารอาหารจำพวกโปรตีนถูกย่อยที่กระเพาะอาหาร เพราะฉะนั้นที่กระเพาะอาหารต้องมีเอนไซม์สำหรับ ย่อยโปรตีน และที่ไหนอีกที่มีการสร้างเอนไซม์สำหรับย่อยโปรตีนที่ตับอ่อน หมายเลข4แล้วก็ที่ไหนอีกเป็นแหล่งใหญ่ของการย่อยลำไส้เล็ก ก็จะมีที่กระเพาะอาหารตับอ่อนแล้วก็ลำไส้เล็ก ตรงกับข้อไหนอ่ะ ข้อ2พอมาข้อ4ปั๊บจากตารางทดสอบสารอาหารได้เป็นเรื่องของการทดสอบสารอาหาร ABC สามารถพบเอนไซม์ย่อยสารดังกล่าวได้ที่หมายเลขใด อันนี้มาดูเรื่องการทดสอบสารอาหารดู การทดสอบอันแรกปฏิกิริยากับเบเนดิกต์อันนี้ทดสอบอะไรเอ่ยทดสอบน้ำตาล โมเลกุลเดี่ยว กับน้ำตาลโมเลกุลคู่ที่ไม่ใช่น้ำตาลทรายหรือน้ำตาลซูโครสก็คือถ้ามีน้ำตาลก็จะเป็นตะกอนสีแดงอิฐอันนี้มีน้ำตาล A มีน้ำตาลเธอก็ได้แล้วว่า A เนี่ยมีน้ำตาลนะ ปฏิกิริยากับไบยูเลตอันนี้ทดสอบโปรตีน ถ้ามีโปรตีนก็จะเปลี่ยนเป็นสารสีม่วงC มีโปรตีนนะ ปฏิกิริยากับไอโอดีนอันนี้ทดสอบแป้ง ถ้ามีแป้งทดสอบกับไอโอดีนจะเป็นสารสีน้ำเงินอ้าวแสดงว่า C เนี่ยมีแป้งนะ เขาถามว่า จากตารางทดสอบสารอาหาร A B C สามารถพบเอนไซม์ย่อยสารดังกล่าวที่หมายเลขใด ให้ใช้ในรูปนี้น้ำตาลย่อยที่ไหนบ้าง ถ้า A นะน้ำตาลก็จะย่อยที่ไหนบ้างครับย่อยที่ปากก็คือหมายเลข1แล้วก็ ที่สุดท้ายก็คือหมายเลข6ใช่ไหมส่วน B เป็นโปรตีนย่อยที่แรกที่ไหนที่กระเพาะอาหารหมายเลข3ที่สุดท้ายหมายเลข6 C เป็นแป้งย่อยที่แรกที่ไหนครับ ที่ปากหมายเลข1สุดท้ายก็ลำไส้เล็กหมายเลข6ดูที่ตรงกับข้อไหน ตอบข้อ4ข้อต่อไปข้อ5ข้อใดต่อไปนี้มีความสัมพันธ์กันถูกต้อง อันนี้ก็เป็นเรื่องของระบบการทำงานในสัตว์และ ไฮด้านี่ระบบทางเดินอาหารของเขาก็คือมีปาก กับทวารหนักอะ ทางเดียวกัน สมบูรณ์ไหมไม่สมบูรณ์ถูกต้องไฮด้าไม่สมบูรณ์ถูกต้องตั๊กแตนสมบูรณ์ไหม ตั๊กแตนแมลงระบบทางเดินอาหารสมบูรณ์อันนี้ผิดแล้ว อะมีบาไม่สมบูรณ์อันนี้ถูกอยู่ แมลงสาบทางเดินอาหารสมบูรณ์ ใช่ อะมีบาไม่สมบูรณ์ปลาสมบูรณ์ ไฮด้าไม่สมบูรณ์ข้อที่ถูกก็คือข้อไหนคะข้อ1เนี่ยวิธีการทำนักเรียนก็เช็คแบบนี้ค่ะ พอมาข้อ 6 ข้อใดเรียงลำดับการเคลื่อนที่ของอาหารผ่านทางเดินอาหารของสิ่งมีชีวิตได้ถูกต้องน่ะ เป็นเรื่องระบบ ย่อยอาหารในสัตว์เหมือนเดิม ปลา ปากหลอดอาหารคอหอย ปากหลอดอาหารคอหอยกระเพาะอาหารลำไส้ทวารหนักถูกต้อง ไฮด้าปากช่องกลางตัวแล้วก็ปากปากกับทวารหนักที่เดียวกันถูกต้อง แมลงปากคอหอยหลอดอาหารกระเพาะพักกลืนกระเพาะอาหารลำไส้ทวารหนักถูกต้อง แมวปากคอหอยหลอดอาหารกระเพาะอาหารลำไส้ทวารหนักถูกต้อง ถูกทุกข้อเลยค่ะนักเรียน ตรงนี้นักเรียนก็ไปทบทวนเรื่องของ ระบบทางเดินอาหารในสัตว์นะ พอมาข้อ 7 เป็นเรื่องอะไร เรื่องระบบการทำงานในมนุษย์ แต่เป็นเรื่องของระบบภูมิคุ้มกัน เห็นคำว่าระบบน้ำเหลือง อวัยวะในข้อใดต่อไปนี้ไม่เป็นส่วนหนึ่งของระบบน้ำเหลือง ไม่เป็นส่วนหนึ่งของระบบน้ำเหลือง ไม่เป็นส่วนหนึ่งของระบบน้ำเหลือง ข้อไหนคะ ข้อที่ไม่ได้เป็นระบบส่วนหนึ่งของน้ำเหลืองก็คือ ต่อมหมวกไต หมวกไต ข้อ 8 ถ้านกมีปอดเหมือนคน นกมีปอดเหมือนคน จะเกิดปัญหาอะไรกับนก นกเนี่ย ระบบ การทำงานของนก นกมีความสามารถพิเศษ มี ลักษณะเฉพาะตัวคือเขาสามารถบินได้ เพราะว่าเขามีถุงลม ถุงลมช่วยเก็บก๊าซให้ลำตัวเขาเบา แต่ถ้าเขามีปอดเหมือนคนปั๊บ ถามว่าเขาบินได้ไหม เขาก็บินได้ แต่จะไม่นาน เพราะเขาไม่มีถุงลม ตอบข้อนี้ค่ะ ข้อ 9 คาร์บอนไดออกไซด์จากเนื้อเยื่อเมื่อถูกลำเลียงไปในกระแสเลือดและออกจากจมูก จะไม่ผ่านโครงสร้างใด นี่ คาร์บอนไดออกไซด์จากเนื้อเยื่อ เมื่อถูกลำเลียงในกระแสเลือดและออกจากจมูก จะไม่ผ่านโครงสร้างใด คาร์บอนไดออกไซด์จากเนื้อเยื่อ ก็คืออันนี้เป็นเรื่องของระบบไหลเวียนโลหิต ที่จากเนื้อเยื่อของนักเรียน คาร์บอนไดออกไซด์มากับเลือดดำ เลือดดำก็ไปกับหลอดเลือดดำ อันไหนหลอดเลือดดำ อันนี้หลอดเลือดดำ superior vena cava ตรงนี้คือ หลอดเลือดดำ ไปแล้วมาที่ไหนครับ มาหัวใจห้องบนขวา นี่ห้องบนขวา right อันนี้ right ventricle อันนี้คือห้องล่างขวา ห้องบนขวาลงไปห้องล่างขวา หัวใจล่างขวา จากล่างขวาไปปอด จากปอดก็คือไปที่ถุงลม ถุงลมเกิดการแลกเปลี่ยนก๊าซ ถุงลมเกิดการแลกเปลี่ยนก๊าซ จากเลือดดำกลายเป็นเลือดแดงคาร์บอนไดออกไซด์หมดแล้ว แล้วก็ไหลกลับเข้าสู่หัวใจ ทางเส้นเลือด pulmonary vein อันนี้มันเปลี่ยนเป็นเลือดแดงแล้ว เลือดแดงแล้ว ไม่มีคาร์บอนไดออกไซด์แล้วค่ะ ตอบข้อนี้ ระบบไหลเวียนโลหิต เนี่ย อันนี้นักเรียนก็ไปทบทวนเรื่องระบบไหลเวียนโลหิต โอเคไหม พอมาข้อ10 จากรูปคือการเปลี่ยนแปลงผนังมดลูกในรอบเดือน อันนี้เป็นระบบสืบพันธุ์ รอบเดือนเห็นคำว่ารอบเดือนไหมประจำเดือนของผู้หญิงนั่นเอง บริเวณใดที่มีระดับฮอร์โมน LH Luteinizing Hormone และโปรเจสเตอโรนสูงสุดตามลำดับ Luteinizing Hormone ฮอร์โมน LH จะสูงสุดตอนตกไข่ ตกไข่ สูงสุดตอนตกไข่ แล้วก็ โปรเจสเตอโรนสูงสุด หลังจากไข่ตก หลังไข่ตก นักเรียนก็ไปดูรูป ช่วงไหนที่เป็นช่วงที่ ไข่ตกพอดี ไข่ตกพอดี นี่ไง ระยะตกไข่ ก็เป็น C ถูกไหม เจอ LH ก็คือระยะ C หลังจากไข่ตกแล้วก็เป็นระยะ D ตอบข้อ3นักเรียนไปทบทวนเรื่องระบบสืบพันธุ์ ในผู้หญิงเพศหญิง ต่อไปเรื่องที่10 ข้อที่11 ข้อความใดถูกต้องเกี่ยวกับการแบ่งเซลล์ อันนี้เป็นเรื่องของการแบ่งเซลล์บริเวณปลายรากหอม ปลายรากหอมการแบ่งเซลล์ในระดับชั้นม.3 มีอยู่2ชนิด คือเป็นแบบไมโตซิสแบ่งเซลล์ร่างกายกับไมโอซิสแบ่งเซลล์สืบพันธุ์ อันนี้ปลายรากหอมเป็นแบบเซลล์ร่างกาย เพราะฉะนั้นเขาต้องแบ่งแบบไมโตซิส จำนวนโครโมโซมจะเท่าเดิม แบบไมโตซิส นักเรียนก็ไปทบทวนเรื่องของไมโอซิสกับไมโตซิสอีกครั้งหนึ่ง ครูบอกคร่าวๆว่าไมโอซิสแบ่งเซลล์สืบพันธุ์ โครโมโซมลดลงครึ่งหนึ่ง ไมโตซิสแบ่งเซลล์ร่างกาย โครโมโซมคงเดิม ตอบข้อ3พอมาข้อที่12 จากกราฟความสัมพันธ์ระหว่างอุณหภูมิร่างกาย อันนี้เรื่องของอุณหภูมิร่างกายก็คือ สัตว์เลือดอุ่นเลือดเย็นนะใช่ไหม อุณหภูมิร่างกายคงที่เนี่ยแบบเนี้ยแบบขอไข่เนี่ยเห็นไหมคงที่ตลอดเลย อันนี้เป็นสัตว์เลือดอุ่น ก็อย่างเช่นมนุษย์น่ะ กอไก่นี่เปลี่ยนไปตามสภาพแวดล้อม อันนี้เลือดเย็น อันนี้นักเรียนก็ไปทบทวนเรื่องของสัตว์มีกระดูกสันหลังที่แบ่งออกเป็น5กลุ่ม กลุ่มแรกก็เป็นพวกปลา กลุ่มที่2ครึ่งน้ำครึ่งบก กลุ่มที่3เลื้อยคลาน สัตว์เลื้อยคลาน กลุ่มที่4สัตว์ปีก และกลุ่มที่5ก็สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม เลี้ยงลูกด้วยนมนะ ถ้าแบ่งตามเกณฑ์ที่ใช้อุณหภูมิร่างกายก็จะแบ่งออกเป็น2กลุ่มนี่3กลุ่มแรกนี่เป็นสัตว์เลือดเย็น อุณหภูมิร่างกายเปลี่ยนไปตามสภาพแวดล้อม อีก2กลุ่มเนี่ยปีกกับเลี้ยงลูกด้วยนมเป็นสัตว์เลือดอุ่น ใช้ความรู้ตรงนี้มาตอบ ก็ถามว่าอุณหภูมิของสิ่งแวดล้อมสิ่งมีชีวิตกอไก่กอไก่ควรเป็นไปตามข้อใด กอไก่ก็เป็นสัตว์เลือดเย็นตัวอะไรอ่ะ ปลาครึ่งน้ำครึ่งบกเลื้อยคลานก็ตรงกับข้อไหนม้าน้ำเนี่ยม้าน้ำเป็นปลานะนักเรียน และนกแก้วเนี่ยเป็นสัตว์ปีกเลยตอบข้อนี้ครับ ครูขออนุญาตลบนะเพราะครูเขียนตรงนี้ไปละ ข้อ13หากพ่อมีหมู่เลือด A อันนี้เป็นเรื่องอะไรอีกแล้ว เรื่อง ระบบภูมิคุ้มกัน แบบเฮเทโรไซกัสเนี่ยน่าจะเป็นพันธุกรรมด้วยแหละ หมู่เลือดแบบเฮเทโรไซกัส เฮเทโรไซกัสนี่ก็คือเป็นพันทางนักเรียน เป็นพันทาง เป็นแบบนี้ค่ะ เป็นหมู่เลือด A แบบนี้ก็จะเป็น AO พ่อนะ และแม่มีหมู่เลือด AB นี่พ่อ แม่ AB ถามว่ามีลูกชายคนแรกเป็นหมู่ A คือเท่าไหร่ ถ้าเป็นลูกชาย เปอร์เซ็นต์ที่จะเป็นลูกชายก็คือ 50% ถูกปะ และหมู่เลือด A A คิดเป็นเท่าไหร่ ถ้าอันนี้คู่กับนี้ A อันนี้คู่กับอันนี้ AB อันนี้ AO A แล้วก็อันนี้ BO โอกาสที่จะหมู่เลือด A ก็คืออีกนี่ 50% 50% ตรงนี้ก็เท่ากับ1ส่วน2คูณด้วย1ส่วน2ก็เป็น1ส่วน4 1ส่วน4ก็เท่ากับ 25% โอเคไหม ตอบข้อ1นะ เรียบร้อยเนี่ยเรื่องพันธุกรรม ครูขออนุญาตลบนะ ครูเขียนเลอะเทอะ ต่อมาข้อที่14 ข้อที่14 สารคลอโรฟลูออโรคาร์บอนก็คือตัวนี้ค่ะ CFC มีผลอย่างไรต่อชั้นบรรยากาศโลก ตัวนี้ก็คือไปทำลายตัวนี้ ก๊าซโอโซน ทำให้เกิดปรากฏการณ์เรือนกระจก <laughs> ตอบข้อ1 ต่อไปข้อที่15ข้อใดถูกต้องเกี่ยวกับชนิดพันธุ์ต่างถิ่น ชนิดพันธุ์ต่างถิ่นอันนี้เป็นเรื่องอะไรแล้วเนี่ยระบบนิเวศ อาจเป็นสาเหตุให้ความหลากหลายทางชีวภาพของระบบนิเวศลดลงถูกต้อง อาจเป็นสาเหตุให้ประชากรชนิดพันธุ์พื้นเมือง เดิมบางชนิดลดลงถูกต้องหลายชนิดมีคุณค่าทางเศรษฐกิจถูกต้อง ตอบข้อนี้ ข้อที่16ข้อใดคือการกระทำที่แสดงถึงการแปรสภาพทรัพยากรเพื่อนำกลับมาใช้ใหม่รีไซเคิลนำกลับมาใช้ใหม่ รีไซเคิลนี่ต้องเกิดการแปรรูปนะนักเรียน น้ำผึ้งนำกระดาษหนังสือพิมพ์เก่ามาเช็ดกระจกอันนี้มันจะตรงกับคำว่า reuse เมเปิลใช้ถุงพลาสติกที่ได้จากร้านค้ามาทำถุงขยะ reuse หนูเหล็กนำขี้เลื่อยมาบีบอัดเป็นถ่านใช้เป็นเชื้อเพลิง ซีนีใช้จานตัวเองไปซื้ออาหารกลางวันแทนการใช้กล่องโฟมอันนี้ reduce ลดการใช้ ข้อนี้ค่ะ แปรรูป รีไซเคิลแปรรูปนะ ข้อต่อไป ข้อที่17ถ้านักเรียนนำโซเดียมเป็นนี่เคมีแล้วเห็นไหมโซเดียมเป็นโลหะ ที่ทำปฏิกิริยาไวกับน้ำมาก ใส่ลงในบีกเกอร์ที่มีน้ำจะสังเกตเห็นฟองก๊าซเกิดขึ้นฟองก๊าซเกิดขึ้น แล้วมานำทดสอบ นำมาทดสอบหยดลงสารละลาย Universal Indicator อันนี้เป็น Indicator ที่ใช้ทดสอบความเป็นกรดเป็นเบสเพื่อทดสอบกรดเบสนักเรียนจะสรุปว่าฟองก๊าซที่เกิดขึ้นคือก๊าซอะไรและน้ำจะมีคุณสมบัติเป็นกรดหรือว่าเป็นเบส ก๊าซที่เกิดขึ้นเนี่ยเมื่อโลหะเจอกับน้ำตรงนี้จะเกิดก๊าซไฮโดรเจนนักเรียน ก๊าซไฮโดรเจนและ สารละลายที่ได้จากโลหะ ทำปฏิกิริยากับน้ำจะเป็นสารละลายเบสตอบข้อนี้ค่ะ อันนี้เรื่องนักเรียนไปทบทวนเรื่องปฏิกิริยาเคมีปฏิกิริยาของโลหะ โซเดียมทำปฏิกิริยากับน้ำจะได้สารละลายเบสและได้ก๊าซไฮโดรเจนนะตรงนี้ ข้อที่18พันสารประกอบโควาเลนต์โควาเลนต์นี่เกิดจาก อะโลหะทำปฏิกิริยารวมตัวกับอะโลหะสร้างพันธะร่วมกันอะโลหะกับอะโลหะ เป็นพันธะโควาเลนต์ตอบข้อนี้เลยค่ะ อยากรู้ว่าอะไรเป็นโลหะอะไรเป็นอะโลหะนักเรียนก็ไปดูในตารางธาตุ นะ โอเคไหม ในตารางธาตุของนักเรียนน่ะปึ๊บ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  มันจะมีบันไดในตารางธาตุแต่แบ่ง ว่าตรงนี้เป็นโลหะและตรงนี้เป็นอะโลหะ ตรงกับบริเวณขั้นบันไดเนี่ยเป็นกึ่งโลหะไปทบทวนนะมี8ธาตุอุ้ย โบรอนซิลิคอนเจอร์เมเนียมอาร์เซนิกแอนติโมนีเทโลเนียมโพโลเนียมแอสททีนนะ ต่อไปโรคมินามาตะ โรคมินามาตะนี่ก็คือ มินามาตะจำเลยว่าประหลอด ตอบข้อ2 ข้อ 20 ปรากฏการณ์ทินดอน อันนี้ก็คือคอนลอย นักเรียนไปดูเรื่องของการจัดจำแนกสาร จำแนกนะ ไม่ใช่แยกนะ คือจัดสารเป็นกลุ่มๆอ่ะ สารเนื้อเดียว สารเนื้อผสม ในสารเนื้อผสมมันจะมีคอนลอยอะไรบ้างที่เป็นคอนลอย อันนี้ครับ โอเค เดี๋ยวคลิปนี้ครูขอหยุดแค่นี้ก่อน เพราะว่าปากกาครูจะหมด <laughs> นะ เดี๋ยวเจอกันคลิปที่2นะ คลิปที่1แค่นี้ โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปที่2นะ